ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบวันของมาดามยู วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิวิ่งรูด 4 กับ 6 เจาะ 40 41 42 เน้น 45 เจาะ 60 61 65 เน้น 62 ชุด 3 ตัว 346 แนวทางหุ้นจีนวิ่งรูด 5 กับ 7 เจาะ 50 51 52 เน้น 58 เจาะ 70 72 78 เน้น 71 ชุด 3 ตัว 475 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งวิ่งรูด 3 กับ 2 เจาะ 30 31 37 เน้น 35 เจาะ 20 25 27 เน้น 21 ชุด 3 ตัว 632 แนวทางหุ้นไต้หวันและหุ้นเกาหลีวิ่งรูด 8 กับ 9 เจาะ 80 81 85 เน้น 84 เจาะ 90 94 95 เน้น 91 ชุด 3 ตัว 785 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยมาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ